เรื่องกับดักหัวใจ เสียงรองเท้าส้นสูงกระทบพื้นหินอ่อนดังแผ่วๆ ลีนาเดินเข้าไปในตึกสูงระฟ้า ที่เป็นสำนักงานใหญ่ของคิรัน วัฒนกุล นักธุรกิจ ผู้ทรงอิทธิพลที่สุดคนหนึ่งในเมือง เขาคือชายที่เธอถูกส่งมาใกล้ชิด เพื่อค้นหาความจริงเกี่ยวกับการล้มละลาย และการตายปริศนาของพ่อเธอเมื่อหลายปีก่อน ทุกก้าวที่เดินเข้าไป เธอสาบานกับตัวเองว่าจะไม่หวั่นไหวต่อผู้ชายคนนี้เด็ดขาด ต่อให้เขาจะหล่อเหลา อันตราย และน่าดึงดูดเพียงใด เธอจะต้องจำไว้เสมอว่า เขาคือเป้าหมาย ไม่ใช่ความรัก แต่เมื่อประตูห้องทำงานบานใหญ่เปิดออก ดวงตาคมกริบของคิรันที่จ้องมองมาทำให้หัวใจของเธอสั่นสวายอย่างห้ามไม่อยู่ คุณลินาใช่ไหม เลขาคนใหม่ที่ผมเลือกมาเอง น้ำเสียงทุ้มลึกแฝงความเย็นชาทำให้เธอต้องฝืนยิ้ม ค่ะ ฉันจะพยายามทำงานให้ดีที่สุด คิรันปลายตามองตั้งแต่หัวจรดเท้า ราวกับจะอ่านความลับทั้งหมดจากเรือนร่างบอบบางนั้น ดวงตาของเขาคมจนเธอต้องเบือนหน้าหนี
วันแล้ววันเล่าที่ลินาต้องอยู่ใกล้เขา ทั้งการนั่งรถไปประชุมต่างจังหวัด การติดตามเข้าร่วมงานเลี้ยงหรู เธอเริ่มสังเกตว่า ภายใต้ความเย็นชา คิรันกลับเป็นชายที่ห่วงใยคนรอบข้างอย่างเงียบๆ ครั้งหนึ่ง เธอสะดุดล้มในงานเลี้ยง คิรันคว้าข้อมือดึงเธอมากอดแน่นทันที จนแขกในงานหันมองกันทั้งห้อง คุณควรระวังตัวกว่านี้ เขาพูดเสียงต่ำใกล้หู ทำให้ลีนาหน้าแดงจัด ขอ ขอโทษค่ะ เธอพยายามถอยออก แต่เขากลับกักเธอไว้ในอ้อมกอดอีกวินาทีหนึ่ง ก่อนจะปล่อยช้าๆ ราวกับไม่อยากปล่อยเลย อีกครั้ง เขาเห็นเธอยืนคุยกับกวิน เพื่อนสนิทที่ช่วยเธอสืบข้อมูล ลีนายิ้มกว้างขณะพูดคุย ซึ่งนั่นทำให้สายตาคมของคิรันเปลี่ยนไปทันที หลังงานเลี้ยง เขาเอ่ยเสียงเข้มขณะขับรถ ผู้ชายคนนั้นเป็นใคร ก็แค่เพื่อนค่ะ คิรันหัวเราะเยาะในลำคอ <laughs> เพื่อน เพื่อนที่มองคุณเหมือนอยากได้ทั้งตัวและหัวใจงั้นเหรอ คุณไม่มีสิทธิ์พูดแบบนี้ ลีนาตอบกลับด้วยความหงุดหงิด ทั้งที่แก้มแดงร้อน รถหยุดกระทันหัน คิรันเอื้อมมือมากักข้อมือเธอไว้แน่น ฉันไม่มีสิทธิ์หรอ หรือเพราะฉันไม่อยากให้คุณเป็นของใครทั้งนั้น เข้าใจไว้ลีนา หัวใจเธอสั่นแรงจนแทบจะละลายไปกับคำพูดนั้น
หลายสัปดาห์ผ่านไป ลินาพบเอกสารลับที่พิสูจน์ว่า ครอบครัวเธอไม่ได้ล้มละลายเพราะคิรัน แต่เพราะหุ้นส่วนอีกคนที่หักหลังและโยนความผิดให้เขา ความรู้สึกผิดถาโถม เธอเดินไปหาเขาในห้องทำงานตอนดึก ฉันต้องสารภาพค่ะ เธอเสียงสั่น จริงๆ แล้ว ฉันเข้ามาใกล้คุณ เพราะอยากสืบหาความจริงเกี่ยวกับพ่อของฉัน ฉันเคยคิดว่าคุณคือคนทำร้ายครอบครัวฉัน คิรันเงียบอยู่นาน ดวงตาคมกริบ สะท้อนแววเจ็บปวดเล็กน้อย ก่อนจะก้าวเข้ามาใกล้ จนเธอถอยหลังติดกำแพง คิรันยกมือขึ้นเช็ดน้ำตาให้อย่างอ่อนโยน ก่อนจะก้มลงจูบเธอช้าๆ จูบที่เริ่มต้นด้วยความโกรธแค้น แต่กลับอ่อนหวานลงทุกวินาที ราวกับเขาเองก็ไม่อาจหนีหัวใจที่ถูกเธอกักดักไว้ได้เช่นกัน
เช้าวันหนึ่ง หลังจากทุกอย่างคลี่คลาย คิรันโอบลีนาไว้ในอ้อมกอดบนระเบียงเพนท์เฮาส์สูงเหนือเมือง เขากระซิบข้างหูด้วยเสียงจริงจัง ลีนา จำไว้เลย เธอไม่มีสิทธิ์หนีไปไหนแล้ว เธอถูกฉันกักดักหัวใจเอาไว้แล้วตลอดกาล ลีนาหัวเราะทั้งน้ำตา ค่ะ เพราะหัวใจของฉันก็เลือกคุณไปแล้วเหมือนกัน แสงอาทิตย์ยามเช้า ทาบทอร่างทั้งคู่ในอ้อมกอดที่แน่นแฟ้น ราวกับจะตราตรึงหัวใจนี้ไว้ด้วยกันชั่วนิรันดร์